Cinnamon, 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 cinnamon. I don't know if I'm a cinnamon. When I don't speak the truth.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Aran Bicicletta นะครับ ซึ่งเป็นภาษาอิตาเลียน โอ้โห ออกเสียงยากมาก แต่ว่าร้านนี้มันเกิดจากความชื่นชอบในการที่เขารักจักรยานและเขาก็รักกาแฟด้วย เดี๋ยวเราไปดูร้านข้างในว่า เป็นยังไง บรรยากาศร้านกาแฟกับร้านจักรยานมารวมกันเป็นยังไง ไปดูกัน พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่อรัน
ชื่ออลันครับ
อ๋อ ก็คือชื่อร้านนี้เลย
ใช่ครับ
ร้านนี้คือพี่แต่งเองทั้งหมด
ใช่ครับ
แล้วทำมานานเนี่ยครับ
ก็เปิดมายังไม่ถึงปีเลยครับ
อ๋อ ยังไม่ถึงปีใช่ไหมฮะแต่ก็คืออยู่ในวงการจักรยานนี่มา
ก็คือปั่นพวก fixed gear อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ปั่นมาประมาณ7-8 ปีแล้ว
โอ้โห
นะพอดีผมไปเริ่มปั่นที่เมืองนอกเลย
ที่ไหนนะ
ไปปั่นที่เมลเบิร์นนะครับที่ออสเตรเลีย
อ๋อที่เมลเบิร์น อ๋อ
ก็คือมันก็เริ่มต้นจากการที่ว่าแบบไปซื้อมาเป็นชิ้นๆแบบซื้อมาแบบถูกๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาประกอบกันก็เลยเหมือนกับว่าจะได้เรียนรู้วิธีการประกอบวิธีการอะไรอย่างนี้ไปด้วย
อ๋อ ประกอบเอง ทำไม fixed gear คันนี้แฮนด์ถึงตรงอย่างนี้
อ๋อ อันนี้มันเพราะว่าความจริงแล้ว fixed gear มันไม่ค่อยมีสไตล์แบบ ที่ตายตัวครับมันคือเป็นจักรยานที่ค่อนข้างแบบ ยังไงอะเป็น custom เป็นแบบมีความเป็นตัวรถเป็นที่อะไรเงี้ย
แล้วแต่ ว่าคนคนนั้นที่ขี่อยากใส่อะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่ามันไม่มีข้อจำกัดในแง่ที่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดมีเบรกอย่างเงี้ยฮะ อย่างถ้าเกิดเป็น road เบรกถ้าเกิดใส่แฮนด์หมอบมันก็ต้องเป็นเบรกแบบนี้
อ่าใช่
อ่า แต่ว่าถ้าเกิด fixed gear มันจะใส่เบรกอันเล็กๆตรงนี้อันหนึงก็ได้หรือว่าจะไปใส่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ แล้วตอนนี้ผมเห็นด้านล่างทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คือเป็นร้านกาแฟเป็นหลัก
ฮะ ก็คือข้างล่างก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วข้างบนเป็นร้านจักรยาน
ใช่ไหม อ๋อ เอาละครับ ผมขอบุกมาด้านในของร้าน Aran Bicicletta
Bicicletta
Bicicletta พี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยทำไมมันต้องเป็นอิตาเลียนล่ะ หรือทำไมมันต้องมีต้นไม้หรือ
ก็ คือส่วนหนึ่งแล้วที่มันเป็นอิตาเลียนเพราะว่า คือพูดถึงจักรยานแล้วอิตาลีก็ค่อนข้างเป็นประเทศที่ว่าค่อนข้างดังเรื่องจักรยานนะครับ
อ๋อ ใช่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 
แล้วก็พอดีมันพอดีกับที่ว่ามันได้14ตัวตรงกับวันเกิดผมพอดีแล้วอารันแปลว่าป่าแล้วมันก็เลยลงกับโลโก้ที่ว่ามีต้นไม้14 ต้น
อืม ต้นไม้ อ๋อซึ่ง14ต้นเนี้ยมันก็ลงกับ
ครับ
จำนวนฟอนต์ไอตัวสะกดของภาษาอังกฤษพอดีด้วย
ใช่
ที่อิตาเลียน
อ่า
โอ้
ประมาณนั้น
พี่คิดเยอะนะ พี่อรัน
ฮะ พยายามจะทำอะไรให้มันลึกๆไว้อะ
อ๋อแล้วทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาทำร้านกาแฟด้วยพี่ทั้งที่ชอบจริงๆเปิดเป็นร้านจักรยานเลยก็ได้นี่
ก็คือส่วนหนึ่งที่มาทำร้านกาแฟด้วยก็คืออยากให้มันแบบ สร้าง community ด้วยครับ คือให้มันมีสังคมที่ว่าเอ้ยเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็คือชอบกิจกรรมที่ว่าเราปั่นจักรยานไปทำนู่นทำนี่
อืม
แล้วตอนที่อยู่ที่เมลเบิร์นที่เริ่มปั่นจักรยานเนี่ยก็คือชอบที่ว่าตื่นมาเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะทำอะไรอย่างอื่นเลยเราก็แบบปั่นจักรยานไปร้านกาแฟที่เราชอบอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็ได้กินกาแฟ
อ่า
อืมก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นมา
ครับแล้วพอดีคุณพ่อก็ทำบริษัทที่เกี่ยวข้องกับกาแฟอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยได้มาทำอันนี้ เครื่องกาแฟกับ
เออเออเครื่อง
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็มาจากบริษัทคุณพ่อ
อ๋อ เครื่องดูวินเทจมากเลยอ่ะ
อ่า
ขอย้อนกลับไปดูเลยดิผมดูแล้วมันเหมือนแบบยุคสมัย 60 70
อ่ามันก็จะดูออกแบบเรโทรหน่อย
อ่าฮะ
ครับ
อันเนี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ วิธีการทำงานหรือวิธีการทำกาแฟมันก็เหมือนเครื่องทั่วไปหรือเปล่าใช้แรงอัด
อ่าก็คือ
ทั่วไปแต่แค่เคสมัน
ในแง่ภายในแล้วมันการใช้งานมันก็จะเหมือนกับเครื่องทั่วไปอะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่องที่คุณภาพค่อนข้างสูงมันก็จะ
แตกต่าง ครับ
ทำกาแฟออกมาได้ดีกว่าในแง่ที่ว่า ความดันมันค่อนข้างคงที่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่องมากกว่าอะไรเงี้ยครับหม้อต้ม
อ๋อ
ที่มันสามารถทำน้ำร้อนได้เร็วกว่า
อืม
อะไรเงี้ยครับคือจะเป็นเรื่อง performance มากกว่า
อ๋อ ขอผมชิมสักแก้วดิขอกาแฟเย็นหวานนิดเดียว
ได้
หวานนิดๆนะครับ
Put the boy in the balloon. Send him far away from you.